ความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพญานาคเป็นความเชื่อที่มีมาคู่คนไทย มาแต่ช้านาน เพราะคนไทยได้รับอิทธิพลเรื่องความเชื่อนี้มาจากพระพุทธศาสนา ศาสนาพุทธมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องพญานาคมากมาย แต่พระพุทธศาสนาไม่ได้ยกย่อง พญานาคในฐานะเป็นผู้วิเศษ แต่ว่าปัจจุบันนี้เท่าที่สังเกตดู เราจะเห็นว่าชาวพุทธหลายต่อหลายหลายต่อหลายคนเลยก็ว่าได้ ที่มีความเคารพนับถือพญานาค เรียกว่าอาจจะเคารพมากมายยิ่งกว่าพระรัตนตรัยเสียอีก คนไทยหลายต่อหลายคนมีความเชื่อว่าพญานาคเป็นผู้วิเศษ ที่สามารถดลบันดาลโชคลาภให้แก่ตนเองได้ จึงพากันเคารพศรัทธานับถือและสักการะ มากมายดังที่เราเห็นอยู่ในประเทศไทย แต่ในทัศนะ ของหลวงพ่อเปลี่ยนปัญญาปทีโป แห่งจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งท่านเป็นลูกศิษย์หลวงปู่แหวน เป็นสหธรรมิก กับหลวงปู่ประสิทธิ์ปุญญมากโรวัดป่าหมู่ใหม่ ท่าน ได้ให้ข้อคิดกับพุทธศาสนิกชนว่าเราไม่ควรกราบไหว้พญานาค เพราะภพภูมิของพญานาคนั้นเป็นภพภูมิที่ต่ำ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร ก็ขอให้ท่านทั้งหลายรับชมได้ณบัดนี้ครับ ครั้งหนึ่ง ระหว่างที่หลวงปู่เปลี่ยนปัญญาปทีโปกำลังนั่งสนทนาปราศัยกับญาติโยมที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศ เพื่อมากราบองค์ท่านที่กุฏิ หลวงปู่ได้เล่าเปิดเผยถึงเรื่องพญานาคให้ญาติโยมได้ฟังว่า พญานาคมักจะพากันมากราบสักการะองค์ท่านและมาคอยปกป้องรักษาองค์ท่านอยู่เสมอ ไม่ว่าท่านจะอยู่ที่ใดแม้กระทั่งอยู่ต่างประเทศก็ตาม ก็ยังมีพญานาคที่ต่างประเทศและพญานาคที่มาจากประเทศ ข้างๆตลอดถึงพญานาคที่มาจากประเทศไทยมากราบท่านอยู่เป็นประจำ พอท่านเล่าเสร็จท่านก็ยังเมตตาบอกอีกว่า อย่างวันนี้พญานาคก็มาจากอีสานมาคอยปกป้องรักษาท่านและตอนนี้เขาก็ขดตัวนอนอยู่ในห้องน้ำยังไม่ได้ไปไหนเลย เหล่าญาติโยมพอได้ยินหลวงปู่เล่าบอกดังนั้น ก็อยากจะเห็นพญานาค ด้วยตาตัวเองขึ้นมาบ้าง เพราะครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้เห็นก็ถือว่าวิเศษแล้ว จึงพากันขอร้องขอความเมตตาให้หลวงปู่พาไปดูหน่อย หลวงปู่ท่านก็ไม่ขัดขัดข้องประการใด ได้พาญาติโยมไปดูที่ห้องน้ำนั้นทันที สิ่งที่ปรากฏต่อสายตาญาติโยมก็คือมีงูตัวหนึ่งนอนขดอยู่ในห้องน้ำ เป็นงูพิษธรรมดาธรรมดา ซึ่งมันก็ไม่ได้มีหงอนอะไร ให้เป็นเครื่องชี้ชัดยืนยันได้ว่าเป็นพญานาค แต่องค์หลวงปู่กลับยืนยันว่านี่ละคือพญานาค เขาแปลงกายเป็นงูธรรมดามาเฝ้าท่าน ญาติโยมหลายต่อหลายคนในที่นั้นรีบพากันหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายรูปพญานาคทันที แต่ปรากฏเหตุอัศจรรย์ขึ้น ไม่มีใครแม้สักคนเดียวที่สามารถถ่ายรูปพญาพญานาคนั้นติดเลย หลวงปู่จึงบอกว่า เอากล้องส่งมาให้ท่าน ท่านจะถ่ายเอง ว่าแล้วหลวงปู่จึงเอ่ยขึ้นว่าพ่อพญา ขอให้ญาติโยมเขาได้ชมบารมีหน่อยนะ แล้วท่านก็ถ่ายติดมาเป็นรูปดังที่เห็นนี้ หลังจากนั้น หลวงปู่ได้ให้โอวาทแก่ญาติโยมทั้งหลายว่า พญานาคเขาเป็นสัตว์เดรัจฉานที่มีภพภูมิที่ต่ำกว่ามนุษย์เรา ดังนั้นมนุษย์เราไม่ควรที่จะกราบไหว้สักการะบูชาพญานาคเขา แต่มนุษย์เราก็ไม่ควรไปลบหลู่ปรามาสเขานะ เพราะถึงเขาจะเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ก็เป็นสัตว์เดรัจฉานชนิดพิเศษที่มีฤทธานุภาพ มนุษย์เราควรที่จะกราบไหว้ยึดถือในพระรัตนตรัยดีที่สุดแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในโลกนี้ไม่มีอะไรสู้พระรัตนตรัยได้หรอก หลวงปู่พูดทิ้งท้าย
รับชมรับฟังแล้วเป็นยังไงบ้างครับ การบูชาสักการะพญานาคซึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานอันเป็นภพภูมิที่ต่ำกว่าเรานั้นเป็นสิ่งที่ไม่ควรอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์เราโดยเฉพาะเราในฐานะเป็นพุทธศาสนิกชนด้วยแล้วยิ่งไม่สมควรใหญ่นะครับก็ขอให้เรื่องราวอันนี้เป็นคติเตือนใจหลายๆคนนะครับที่เป็นชาวพุทธว่าเราควรสักการะพระรัตนตรัยดีที่สุดครับวันนี้ขอบคุณที่รับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ